ครับ
ทุกคนเลย
ก็เขาบอกหมดสัญญา
วันนี้เราบุกมาแบบสายฟ้าแลบครับน้องๆไม่ทันตั้งตัว
เอาพี่กุ้งอยู่ข้างบนแล้ว
ไม่รู้ว่า
กุ้งก็ยังโค้ชย่างอยู่
แต่มีเพื่อนๆโอ้โห
กุ้งอยู่ชั้นบนเขาอยู่ชั้นบนหมดแล้ว
เฮ้ยไอ้หาย
อ๋ออยู่ข้างบน ครับพี่
ชั้นนี้รองเท้าไม่เยอะกว่าชั้นเมื่อกี้อีกว่ะเฮ้ยดูดิ
โอ้เพียบเลยพี่
โอ้โห
ดีๆนะเนี่ย
โอ้โห
พี่ว่ามันจะจำกันได้ไหมเนี่ยคู่ไหนของใคร
เฮ้ย รู้ได้ไหมรู้ได้ไงของใครหรือว่ามีที่ประจำวาง
ก็น่าจะรู้ว่าของใครครับจัดอยู่
ไม่ของเราชั้นเมื่อกี้เนี่ย
ของเรา ก็วางที่ประจำครับ
อ๋อ
ที่ประจำ
ที่ใครที่มัน
มีแบบแอบหยิบไปใส่กันไหม
เอาก็มีบ้างครับ มีบ้าง
เฮ้ยคู่ไหนแพงวะ โอ้โห
เอ้ยคู่ไหนแพงสุดนะคู่ไหนแพงสุด
โอ้โห
เดี๋ยว คู่ไหนแพงสุด
คู่ไหนครับ
คู่ไหนแพงสุด
มันเยอะมากเลยอะ
เยอะมากดาราพี่
ไหนรองเท้าเราอยู่ไหน
ครับ
รองเท้าเราอยู่ไหน จำได้ไหม เอาหาไว้เอาเลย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 
เอาแล้วเอาเว้ย เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเลย
เอาเว้ย
คู่ไหนวะ
เฮ้ยเราต้องมาดู
คู่นี้ครับ
ฮะ
คู่นี้ครับ
อ๋อชื่ออะไรชื่ออะไร
ดากอนครับ
ห้อง
308 ครับ
เลขประจำตัว
58266 ครับ
อยู่รุ่นไหนนักบอลรุ่นไหน
นักบอล
รุ่น
15ครับ
15ใช่ไหม
ครับ
มออะไรเนี่ย
มอะไร
ม.3 ครับ
ม .3 ตำแหน่งอะไรตำแหน่ง
ครับ แบ็คขวา
แบ็คขวาอ๋อตัวจริงหรือตัวสำรอง
สำรองครับ
เพราะอะไรทำไมจะไม่
อะไรนะครับ
เพราะอะไรเพื่อนเพื่อนเก่งกว่า
ครับเพื่อนเก่งด้วยครับ
เฮ้ยมันต้องชนะเอาให้สู้ให้ได้
ครับ
นะเราต้องให้เพื่อนมานั่งแทน
ครับ
ไม่ต่างกันเราไม่ต่างกัน
เราให้ได้วันหนึ่ง
ไม่ต่างกันมาก
ไปพาไปดูพาไปดูไปด้วยพาไปดูห้องนอนนี่
พาทัวร์หน่อย โอเคครับ
เอาละครับสวัสดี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 ครับนี่ครับ โอ้โหไอ้รองเท้ากับรองเท้าเยอะไปเนี่ย
เยี่ยมพี่
โอ้โหกี่คนเนี่ย
ตอนนี้มัน3รุ่นเลยพี่
อ๋อกี่ชีวิตกี่ชีวิต ชั้นนี้กี่ชีวิต
เฮ้ยต้องถามน้องครับ
ชั้นนี้อยู่กี่คน
40 กว่าคนครับ
40 กว่าคน
ครับ
โอ้โหเยอะเว้ย
น้ำนี่มีน้ำ
ไปบอกน้องๆกันเลยว่าเดี๋ยวจะมี พี่ๆเข้ามาให้เก็บ กระจงกระเจียวให้เรียบร้อยกัน <laughs> ใครโป๊อยู่ระวังนะใครโป๊อยู่ <laughs> สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับน้องๆ
บุก
พี่มาเยี่ยมพี่มาเยี่ยม มาเยี่ยมน้องๆโอ้โห นี่ทำไมนอนกันเพราะว่า ไม่เรียนเหรอวันนี้
ครับพี่สอบครับ
มีสอบในช่วงพัก
ครับไม่ครับม.ปลายสอบครับวันนี้
สลับ
อ๋อเราสลับกันวันนี้เราไม่มีสอบ
ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อโบอิงครับ
ตำแหน่ง
เซนเตอร์ครับ
เซนเตอร์เหรอ
ครับ
เลขประจำตัว
58945
อยู่ชั้นอะไรชั้นอะไร
ม.2ครับ
ห้อง
ห้อง15ครับ
เป็นไงบ้างนักบอลเล่นบอลที่นี่เป็นไงบ้างชีวิตนักกีฬา
ก็ดีครับ
ดียังไงเรา
แต่ว่าอยู่กันเองเป็นพี่เป็นน้องครับ อยู่รักกันด้วยกันครับ
สนิทกันไอ้นี่ชื่ออะไรไอ้นี่ชื่ออะไร
ชื่อกอฟครับ
ไม่ต้องบอกว่าผมจำไม่ได้ดิเอาใหม่นะไอ้คนนี้ชื่ออะไร
จำไม่ได้ครับ
แล้วบอกสนิทกันแต่เรามุกอย่างนี้ดิ เข้าใจไหม
ครับผม
นี่โหนอนกันสบายพักผ่อนแล้วซ้อมกี่โมงเนี่ยต้องซ้อมไหม
ซ้อมครับ
ซ้อมกี่โมง
ประมาณ 3:30ครับ
บ่าย 3:30ที่
ช่วงสอบซ้อมอีกเหรอ
ที่
สอบยังซ้อมอีกเหรอ
ครับผม
ก็ไม่หยุดเลยเหรอ
เดี๋ยวมีแข่งครับ
แล้ววันที่เราสอบจะซ้อมไหม
ครับ
สอบเช้าบ่ายมาซ้อมเย็นซ้อมไหม
ก็ซ้อมครับ
ซ้อมทุกวันเลยไม่มีวันหยุดจะสอบหรือไม่สอบก็ต้องซ้อม
ครับ
อ๋อเพราะใกล้แข่งใช่ไหม
ครับ
เออแข่งเมื่อไหร่เนี่ยแข่งเมื่อไหร่แข่งเมื่อไหร่
โอเคโอเคโอเค
แข่งเมื่อไหร่พี่
แข่งเมื่อไหร่แข่งเมื่อไหร่
จะได้ไปเชียร์
18 มกราครับ
18 มกรากับใคร
เทพมิตรครับ
เทพมิตรที่
นนท์วิทย์ครับ
นนวิทย์นะ
ครับผม
ตลกเดี๋ยว
หาเพื่อนตลอด
ตลกมันอยู่ทีมนี้ไหมเนี่ยฮะ มันจำต้นตีนเลยไม่ได้เลย <laughs> เอาใหม่แข่งเมื่อไหร่
18 มกราครับ
ที่แข่งกับใคร
แข่งกับนนท์เอ้ย แข่งกับเทพมิตรครับแข่งกับเทพมิตร
<laughs> ที่ไหนที่ไหน
นนท์วิทย์ครับ
กี่โมง
9 โมงครับ
<laughs> ใช่ป่ะ9 โมงนะโอเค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 
ครับผมครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับสภาพ การพัก สมัยรุ่นพี่นะ นอนโรงยิม กับนอนใต้อัฒจันทร์เอามุ้งกลางเอาโอ้สมัยนี้แม่งดีว่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ทำไมใส่ชุดนักเรียนนะไม่ตอบทำไมใส่ชุดนักเรียน
นะ <laughs> สงสัยจะโดนซ่อม
<laughs> นี่เอานี่
<laughs> โอ้มีแอร์มีเตียงนอน2 ชั้นอย่างดี
เดินดูเลยพี่โอ้นี่ไง
โอ้โหโอ้โหนี่ขยันนี่ขยันนี่
นี่
อะไรไม่ผ่านใช่ไหมหรือไง ไม่ได้ส่งงานใช่ไหม <laughs> นี่น่าก็ที่บอกทำไมแต่ชุดนักเรียนไงไม่ได้ส่งงาน
เออ อ๋อไอเราก็นึกว่าขยัน
<laughs> นึกว่าขยันนะ
เออพี่ <laughs>
อันนี้คืออะไรทำตามหรือว่าลอกเขา <laughs> ลอกเขา เอาให้ผ่านขอให้มีงานส่งพอ เป็นไงสบายไหมสบายชีวิต
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
นี่ก็งานไม่เสร็จเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
<laughs> เฮ้ยนักบอลอย่างนี้แหละ นักบอลชีวิตนักบอลนี่ไม่ค่อยได้เรียนนะ
ใช่พี่ไม่ค่อยเลย
ยิ่งบางคนยิ่งเจ็บตัวนี่พักเลยพักยาวเลย
ใช่
ต้องตามเพื่อให้ทันนะครับ
สวัสดีครับ สมัยนี้ยังดีนะพี่ทำงานส่งได้สมัยเรานี้สอบเพียวนะ
ฮะ เออใช่ตกก็ตกเลย
ใช่พี่ตกเลยไม่ช่วยด้วยอ่ะ
หรือไม่ หรือถ้าไม่สอบวันนั้นก็ต้องไปสอบหามันสอบวันหลัง
ใช่
ใช่ไหมแต่อาจารย์เขาท่านดี
ไม่ค่อยช่วย ใช่
อาจารย์เขาเก่ง
ใช่ใช่
อาจารย์เขาส่งแต่กระดาษคำตอบแล้วแบบ ไม่มีคำถามอ้าวอาจารย์ทำไงครับ เธอดูกระดาษคำตอบดีๆ มันมีรอยกา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
รอยกับรอยเป็นรอยกา <laughs> หมดสังเกต
อ่าโปรดสังเกตโปรดสังเกต
อาจารย์ท่านก็เก่งว่าถ้าเรามีไหวพริบเนี่ย
อ่า
ข้อสอบเนี่ยครูกาไว้แล้วใช่ไหม
โอ้ เอาบอกตรงๆไม่ได้
บอกตรงไม่ได้คือกระดาษมีรอยกาไว้แล้ว
<laughs>
เรากาตามรอยบางๆที่เห็นนั่นเอง
เราใช้ความสามารถหน่อย
<laughs> โอเคโอเคขอบคุณครับน้องๆครับเนี่ย
นี่
คนไหนกัปตันทีมมีไหม
นี่
ฮะกัปตันทีมมีไหมกัปตันทีม
เมื่อกี้ฟัง18บูมแล้วให้รุ่นพวกนี้บูมหน่อยได้เปล่าได้เปล่า
เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ฟัง18บูมมาแล้วขอฟังรุ่นไอ้นี่รุ่นอะไรเนี่ย16 14 15 16 ใช่ไหม
14 15 16
ฮะอะไรนะ
คนนี้ครับ
อะไร
นี่นอน
<laughs>
สายสวีทครับ
แต่ละปีคืออะไรอธิบายหน่อย
คืออะไร
สายวิ่งครับ
อ๋อสายวิ่งสายวิ่งสายวิ่ง ถ้าทางน้องๆจะพักผ่อนกันยาว
เออ ฟังไหมฟังไหม ฟังไหมพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ระวังนะถือเป็นตัวแทนมาแล้วเมื่อกี้
เก็บไว้ก่อนเอาตัวแทนมาแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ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 ทุกท่านครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
YouTube แก้ว OSK 98 OSK 98 OSK 98
YouTube เดี๋ยวเห็นเองแปะ
บุกเยี่ยมนักบอล นี่กี่ชั้นเนี่ย2 ชั้น
สามที่ข้างบนเป็นที่ตากผ้าแล้วพี่ดาดฟ้าอะไรข้างบนละ
3ชั้น อ๋อ โอเคปิดเดี๋ยวแอร์ออกเดี๋ยวแอร์ออก
อันนี้ชั้นสามเมื่อกี้ชั้นสอง
เดี๋ยวแอร์ออก
เดี๋ยวนี่มีโค้ชนอนนี่ แอบดูโค้ช
อยู่ไหม ไม่อยู่
อยู่ล็อกอย่างนี้ต้องอยู่สิ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เนี่ย เอาละใครโผล่มาเจอแน่
เดี๋ยวแต่งตัวไม่เรียบร้อยเนี่ยแอบหลบกันหลบกันหลบกัน นี่ก็คือ สภาพไม่ใช่สภาพดิ บุกเยี่ยมห้องพัก หอพักนักกีฬา สวนกุหลาบทุกรุ่นครับนักบอลทุกรุ่นเพราะว่านักบอลอย่างเดียวชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อ สวัสดีครับชื่ออานัทครับ
ฉัน
ม.4 ธรรม415ครับ
<laughs> เลขตัว
57540ครับ
รุ่นไหนรุ่นไหน
รุ่น143ครับ
110ไม่ใช่ดินักบอล
รุ่น16 ปีครับ
6 ปีตำแหน่งอะไร
เป็นประตูครับ
ประตูตัวยืนหรือตัวนั่ง
ตัวนั่งครับ
<laughs> อ๋อพี่พี่เก่งกว่าเพื่อนเก่งกว่าเลย
ครับผมครับผม
เราเพิ่งมา
ก็พยายามครับพยายามก็พยายามให้ได้ลงครับแต่ก็ช่วงนี้ก็ ยังเบียดเขาไม่ได้ครับ ครับผม
เราแพ้กันตรงไหน
แพ้ตรงความนิ่งครับความนิ่งเรายังนิ่งสู้เขาไม่ได้ครับ
เรายังตื่นสนามอยู่ใช่ไหมเพราะบางทีลงปุ๊บเสียงเชียร์เสียงอะไรมันกดดันเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
เข้าใจแล้วเคยลงแล้ว
ครับ
ป้องกันประตูได้
ครับผม
เคยโดนสอยไหม
ก็ โดนยิงเหรอครับเคยครับเคย แต่ก็ ไม่มากครับเพราะส่วนมากไม่ค่อยได้ลงครับ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้แต่วันนี้
นอนเขานอน
น่าจะเป็นคลิปแรกๆที่เรา บุกเลยนะ
ใช่ครั้งแรกเลยพี่
ใช้คำว่าบุก ห้องพักไม่ใช่ดิ บุกอะไรบุกที่พักนักกีฬาสวนกุหลาบฟุตบอลอย่างเดียว
ใช่
นะครับก็อาจจะมีอะไรที่ ไม่สวยงามนะเพราะว่าผู้ชายล้วนๆอยู่กันก็เป็นแบบนี้แหละ
ถือว่าเรียบร้อยในระดับหนึ่งเลยนะพี่
แต่สะอาดนะ
ผู้ชายอยู่ด้วยกัน
แต่ <laughs> สะอาด
สมัยเราถ้าอยู่แบบนี้นี่คลักเลยนะพี่
ใช่ใช่ต้องกินถ้าเราเปิด สมัยเราอยู่เนี่ยเปิดมาปุ๊บกลิ่นรองเท้า
โอ้
ถุงเท้าที่ไม่ได้ซักมันจะโชยมาเตะจมูกก่อนเลย
โชว์เลยครับ
แต่อันนี้สะอาดนะหอมใช้ได้สำหรับผู้ชายนักบอลสวนกุหลาบแล้วก็มีนักบอลหน้าตาดีหลายคน
ใช้ได้ใช้ได้ อ่าใช่ใช่
นะนักบอลเด็กสวนกุหลาบส่วนใหญ่หน้าตาดีหมดนะไม่เว้น
เดี๋ยวนี้ก็น่าจะ เดี๋ยวนี้หุ่นน่าจะดีหุ่นดีมีกล้ามเนื้อนะ
ต่อให้ ใช่ไหม
อ่า เออพี่
แต่ผมฟูผมตรงไม่เป็นไร <laughs> ครับวันนี้ก็
แต่ก็ถือว่าเดี๋ยวนี้เขาสะดวกสบายกว่าสมัยเราเยอะนะพี่นะ
อืม
มีเครื่องอำนวยความสะดวกเยอะ
อืม
มีเครื่องซักผ้า
เออมีแอ
มีแอร์ใช่มีเตียงสองชั้น
ร์มีเตียงนอนสองชั้น มีฟูกอย่างดี
ใช่สมัยเราไม่มีเลย
แล้วก็ มีรองเท้าให้ใส่เยอะมากไม่รู้ซื้อเองหรือเปล่าเฮ้ย
ใช่มีน้ำบริการน้ำดื่ม
ลืมถามว่าซื้อเองหรือว่าโรงเรียนหรือเป็น เออ
อ่ามีทั้งสองแต่เท่าที่ผมทราบมามีทั้งสองส่วน
มันน่าจะรู้นะ ซื้อเองด้วยแล้วก็
ซื้อเองด้วยแล้วก็มีแจกด้วย อย่างปีที่แล้ว103ร่วมกับ106แจกไป100คู่
เออ อ๋อ
แจกทุกรุ่นเลย นักกีฬากับโค้ชนักฟุตบอลกับโค้ชแจกไป 100 คู่
อ๋อ โอเคโอเค ถามน้องอ่ะไอ้น้องน้อง ลองสตาร์ทเนี่ยเราซื้อเองหรือว่าเขาแจก
มีซื้อเองแล้วก็แจกครับ
ของเราอยู่ไหนเราของเราซื้อเองหรือซื้อแจก
อยู่ ซื้อเองครับ
หรือแจก
ครับ
ไหนดูดิดูดิ
ครับผม
ยี่ห้ออะไร
ไนกี้ครับ
ไนกี้รุ่นไหน เอาเลยจะหาเจอไม่ได้เอาเลยเอาเลย ไหนรองเท้าอยู่ไหนจำได้ไหม
แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ
<laughs> อ๋อชอบรุ่นนี้เลย
ครับ ครับ
กะต้องรุ่นนี้ตำแหน่งเล่นตำแหน่งอะไรเนี่ย
ปีกขวาครับ
ชื่อ
กายครับบรรณพัฒน์ครับ
กาย เห็นไหม ปิดตัวจริงตัวนั่ง
อะไรนะครับ
ตัวจริงหรือว่าตัวนั่ง
ตัวนั่งครับ
<laughs> ไม่เป็นไรอีกหน่อยเราขึ้นตัวจริงใช่ไหมเป็นปีกขวา
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างนักบอลสวนกุหลาบ พอมาอยู่ปุ๊บเนี่ยเคยได้ยินชื่อมาก่อนนะว่าเฮ้ยสวนกุหลาบนักกีฬาฟุตบอลเป็นโรงเรียนที่
ก็
หรือไง
ใช่ครับโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ดีมากครับในประเทศอยากเข้ามาเล่นจัตุครับ
อ๋อจะเข้าไปแล้วจตุรมิตรแล้วได้ลงไหมยังเนี่ย
ครับ ก็ได้ลงหน่อยครับ
ดีมากดีมาก
มาจากไหนเนี่ย
สงขลา
สงขลาอ๋อ
ครับ
ใต้มาเยอะนะพี่ใต้มาเยอะนะ
สงขลา สงขลามาเยอะใช่ใช่ใช่โอเคขอบคุณมากครับแหมเบอร์ใส่เบอร์อะไรเนี่ย
ครับครับ เบอร์4243ครับ
42เผื่อใครดูคลิปนี้แล้วเฮ้ยรองเท้ารุ่นนี้ผมมีเดี๋ยวจะมาให้ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
มีมั่วกันบ้างไหมเนี่ยมีมั่วกันบ้างไหม
ก็มั่วอยู่ครับ
เออ <laughs> ดูดิ
<laughs> น่าจะมั่วพี่เยอะมาก
เออ สมัยเราใส่ผ้าใบซ้อมอ่ะ
ถือว่าแยะไอ้ ผัดกันใส่พี่ดีนะมีรองเท้าใส่ผัดกันใส่วันนี้ใส่คู่นี้วันนี้ใส่คู่นี้
<laughs> เออใช่ใช่
คู่เดียว
วันนี้ลงแข่งต้องไอตัวที่ออกมาต้องถอดรองเท้าให้คนตัวที่เข้าไปอ่ะ <laughs> เพราะไม่มีใส่
<laughs>
โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ